ซินเดอเรลล่าให้กำเนิดเด็กทารกแฝดสาม เธอและเจ้าชายตัดสินใจกลับไปที่อาณาจักรเดิมที่เคยจากมา ลูกชายคนโตเซบาสเตียนได้ย้ายไปอยู่ในชนบทเล็กๆที่ห่างไกลจากเมือง ลูกสาวคนรองโรสเลสหายไป มีข่าวว่าเธอได้ออกไปตามหาสโนไวท์พี่สาวของเธอ จนกระทั่งไปเจอกระท่อมเล็กๆ เธออาศัยอยู่ที่นั่น และได้วาดภาพในจินตนาการถึงพี่สาวผู้เป็นที่รักของเธอ ลูกสาวบุญธรรมอลิซาเบธ เป็นเรื่องน่าเศร้าที่เธอไม่สามารถรักกับเซบาสเตียนได้ เธอจึงตัดใจจากเซบาสเตียน เมื่อซินเดอเรลล่ากลับมาที่ปราสาท นางฟ้าแม่ทูนหัวได้ใช้เวทมนต์วิเศษจัดงานเลี้ยงต้อนรับ และเสกชุดให้กับซินเดอเรลล่าและเจ้าชาย แต่หารู้ไม่ว่าอนาตาเซียที่แอบดูอยู่ เธอจึงรู้ว่าคืนวันเต้นรำ เรื่องราวที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเพราะเวทมนต์ เธอจึงได้ขโมยคาถาวิเศษของนางฟ้าแม่ทูนหัวกลับมาที่บ้าน และเล่าเหตุการณ์ทุกอย่างให้กับแม่ของเธอฟัง แม่เลี้ยงใจร้ายคิดแผนร้าย เธอได้ร่ายคาถาย้อนเวลา และทุกอย่างได้หวนกลับไปยังจุดเริ่มต้น รินเดเระจัง สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับ The Sims สาม Snow White Rose Red และเด็กประหลาดทั้งเจ็ดค่ะ เจ้าแวมไพร์น้อยจะไปไหนเนี่ย เจ บี นะคะ ก็เด็กๆทั้งเจ็ดคนเนี่ยก็เป็นก็คือโอปป้านะคะ ก็อดเซเว่น นะคะ เอ้า เหมือนแวมไพร์จะงงนะ คลานไปคลานมาด้วย ส่วนคลิปที่สร้างเด็กๆนะคะ ก็ได้ทำไปให้ดูแล้วเนาะประมาณสิบกว่านาทีนะคะ ถ้าใครยังไม่ดูก็กลับไปดูได้เลย แต่ว่ามีดราม่าว่าทำไมพี่ลินเนี่ยเลือกผีคะ หนูกลัวหนูไม่กล้าดู คือพี่ลินไม่เคยเห็นผีเด็กไงคะ ก็เลยแบบอลองเลือกดูเนาะว่าเขาเนี่ยจะมีทักษะความสามารถยังไงนะคะ ถ้าเป็นพ่อมดแม่มดเนี่ยเขาก็จะเสกของได้ อย่างจินยองนะคะ จินยองเนี่ยเป็นพ่อมดนะคะ น้องก็จะสามารถเสกของเล่นได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูแบบเด็กๆคนอื่นเนี่ยทำอะไรได้บ้าง ส่วนหมาป่าเขาก็จะแบบซนนะคะ ชอบแบบ ทำนู่นทำนี่อะไรอย่างเงี้ย บางทีก็แบบอาจจะหอนเป็นหมาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ แล้วโรสทำอะไรอยู่ ตอนนี้วาดรูปทิวทัศน์อยู่นะคะ เพราะว่าโรสเนี่ยเรียนจบทางด้านศิลปะนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ตามเนื้อเรื่องต้นคลิปนะคะ ที่พี่ลินลงตอนจบของซินเดอเรลล่าไว้นะคะ น้องได้วาดภาพสโนไวท์นะคะ เนี่ยเห็นไหม นี่ เป็นภาพสโนไวท์นะคะ ที่เก็บเอาไว้ในกระเป๋าของน้องเองนะคะ ก็เป็นภาพในจินตนาการ ซึ่งโรสเลสเก่งมากที่แบบวาดเหมือนกับสโนไวท์มาก ตอนนี้ก็กลับมาแล้วแต่ยังไม่เข้าไปในบ้านนะคะ ก็มาเล่นกิจกรรมกันข้างนอก แต่ว่าตอนนี้นะคะ สโนไวท์กำลังหลับอยู่ในบ้านค่ะ เดี๋ยวเราจะให้สโนไวท์ลุกขึ้นเนาะ โอ้ย แปดโมงเช้าแล้วเหรอเนี่ย แหมนางเอกตื่นสายเป็นบ้าเลย แล้วเดี๋ยวเราจะอาบน้ำด้วยนะคะ จะได้เปลี่ยนเสื้อผ้า เอาเป็นอาบในอ่างแล้วกัน เด็กคนไหนร้องเนี่ย เอ้า สโนไวท์น่าจะได้ยินเสียงน้องนะ น้องเข้ามาในบ้านแล้วนะคะ ก็ตอนแรกที่เลือกให้คนแคระเป็นเด็กเนี่ย เพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่รินอยากดูว่าน้องทำอะไรได้บ้างค่ะ เดี๋ยวก็จะให้น้องโตเป็นวัยประถมเนาะ ได้ซื้อเตียงใหม่ให้น้องด้วย อ่า สบายจังเลย เห็นเด็กไหมนั่นน่ะ <laughs> อาบน้ำแบบ อ่า ฟินมาก ร้องไห้แล้วเนี่ย เจบีเป็นอะไรอะหิวเหรอ งั้นเดี๋ยวให้โรสนะคะ เข้ามาให้ขวดนมแล้วเดี๋ยวโรสจะได้เจอกับสโนไวท์นะคะ อ่า ป้อนบนพื้นแล้วกัน นางเอกของเราส่องกระจกอยู่นะคะ จะทำอะไรอะ อ๋อ แปรงฟัน โอ้ ตื่นเช้ามาแปรงฟันใช่ไหม อ่ะ โรสมาให้ขวดนมแล้ว เดี๋ยวเราต้องรีบออกไปสิ รีบเดินออกจากห้องน้ำ จะได้เจอกับโรสนะคะ ทุกคนรู้สึกตื่นเต้นไหม เหมือนแบบความฝันที่เรารอคอยกันมาเป็นระยะเวลาเกือบปีเป็นจริงแล้ว อ้าว <laughs> สวนทางกัน โรสเข้าไปในห้องนอนนะคะ
Oh, <laughs> Nala.
เอ๊ะ นี่มันเสื้อผ้าใครเนี่ย น่าจะเป็นเสื้อผ้าฉันลืมเก็บไว้ละมั้ง เฮ้ย ไม่หันหน้ามอง <laughs> เดี๋ยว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  โอเค เอาไปเก็บนะคะ แล้วสโนไวท์ล่ะ
Hmm.
เอ่อ สโนไวท์ยังยืนอยู่ เอ๊ะ นี่มันเด็กที่ไหนกันเนี่ย สโนไวท์มีความงงนะคะ จะไปเล่นกีตาร์ทำไม เดี๋ยวเราไปอุ้มเด็กก่อนดีกว่า โรสไป เอ่อ ไปซักผ้าเฉยเลยอะ หรือว่าจะเป็นลูกของเจ้าของบ้านหลังนี้
Hasi, Mali.
โอ้ สวัสดีจ้าเด็กน้อย อืม เป็นแวมไพร์ อ้าว นั่นมัน นั่นมัน ใครกันน่ะ คนแปลกหน้าที่น่าคุ้นๆ มีความมองตานะคะ ลึกซึ้ง โรสคงจะคิดว่า เอ๊ะ ทำไมหน้าคุ้นจังเลยแฮะ เหมือนภาพวาดที่เราวาดเลยอะ
Zak.
เออ ไม่ทราบว่าพี่สาวเป็นใครเหรอคะ
Kulagi. Neski Taj.
พอดีว่าหนูอยู่ที่บ้านหลังนี้
Ni Brooksler Lakasha.
อ๋อ ฉันต้องขอโทษด้วยนะ
Komuka.
พอดี ว่า
Kiani Nuti.
ฉันหลงทางมาเจอกระท่อมแห่งนี้ก็เลยเข้ามาอยู่เออ
Fana. Flornchi. Yusini. Miza.
แล้ว
Middle.
ว่าแต่ว่าครอบครัวของพี่สาวเป็นใครเหรอคะ
Kinzu Bazanuti. Mezel Lestani.
โรสเลสก็ถามคำถามสโนไวท์นะ
Libor. Kazania.
ฉันไม่มีครอบครัวหรอกจ้ะ
Sasa. Kostu?
คือสโนไวท์เนี่ยจำความไม่ได้นะคะว่าจริงๆแล้วเธอเป็นลูกของใครนะคะ
Yoshu. Malaka. Ia. Seki.
แต่ที่เธอตอบว่าไม่มีครอบครัวเพราะว่าไม่อยากบอกว่า
Goslavani. Kuska. Tuzamir. Wizabala.
แม่เลี้ยงอะไรนะราชินีใจร้ายเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงของเธอแล้วเธอหนีมาไง
Mm, Abankana? Maybe. Nushti Larda.
แต่เดี๋ยวเธอก็จะบอกความจริงนะคะ
Tibi?
พอเราอยู่กันไปด้วยกันเนี่ย
Welki. Benzi Chibna Lubel.
แต่โรสเลสเนี่ยเริ่มรู้สึกเอะใจนะคะว่า
Birds
ทำไมภาพในจินตนาการที่เธอนึกถึงสโนไวท์เนี่ยถึงแบบคล้ายกับผู้หญิงคนนี้มากเลย
well. Ah, Chala. Mm.
แล้วดู
<laughs> Benita Te.
หน้า เจ บี สิคะ เจ บี ก็มีส่วนร่วมกับเขาด้วยนะ
<laughs>
กลายเป็นสามคนเลยนะ
Mm.
แวมไพร์สามคนที่พูดคุยกันอยู่ งั้นถ้าพี่สาวไม่ลำบากใจก็อยู่ที่บ้านหลังนี้ได้นะคะ
Tezo. Pueblo.
อย่างที่เห็นนะคะว่าจะมีเด็กประหลาดทั้งเจ็ดที่อาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้นะคะ สโนไวท์ก็คงจะรู้แหละดูจากเปลนะคะ เปลเจ็ดเปล เขาคุยเรื่องเขี้ยวกันนะคะ สรุปว่าโรสเลสเนี่ยมั่นใจแล้วนะคะว่าสโนไวท์เนี่ยเป็นพี่สาวของตัวเอง
Neil.
อ้าว จะขอถ่ายรูปเหรอ โอเค เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพคู่กันนะคะ เก็บไว้ รู้สึกว่าเธอมั่นใจแล้ว แต่ว่าเธอก็ยังต้องการที่จะส่งรูปไปให้กับซินเดอเรลล่าหรือว่าคนในครอบครัวเธอดูนะคะ แต่ว่า เนื้อเรื่องเนี่ยเดี๋ยวพี่ลินจะอธิบายให้ฟัง เพราะว่าหลายคนเนี่ยงงนะคะ หลังจากที่ได้ดูคลิปตอนจบของซินเดอเรลล่าแล้วเนี่ย ขอหยุดเกมนิดนึง หยุดเป็นภาพนี้แล้วกันนะคะ ก็ตอนจบที่พี่ลินคิดไว้นะคะ ก็จะมีการย้อนเวลาแน่นอนค่ะ แต่ว่าขึ้นอยู่กับคนดูนะคะว่าคนดูจะตีความไปยังไงนะคะสำหรับพี่ลินนะ พี่ลินตีความออกไปสองแบบนะคะ แบบแรกคือเนื้อเรื่องเนี่ยจะวนลูปแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ที่คิดไว้อีกข้อนึงนะคะ เพราะว่าแม่เลี้ยงใจร้ายของ อ่า ในภาคนางซินเนี่ย เขาไม่ใช่แม่มดหรือว่าไม่ใช่นางฟ้านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เขาได้คาถาย้อนเวลาเนี่ยมันจึงได้ผลเฉพาะในอาณาจักรนั้น ซึ่งก็คือในอาณาจักรที่ซินเดอเรลล่าอยู่นะคะ แต่ว่ามันจะไม่มีผลกับคนอื่นนะคะ อย่างเช่นสโนไวท์เนี่ยก็โดนลักพาตัวมาตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ มาอยู่อีกเมืองนึง ส่วนโรสเลสนะคะ ก็ออกจากเมืองนั้นเพื่อที่จะมาตามหาสโนไวท์ในเมืองนี้แล้ว แล้วเซบบี้เนี่ยก็ย้ายไปอยู่ในชนบทนะคะ ส่วนลิซซี่นะคะ เป็นเรื่องน่าเศร้าที่ว่าลิซซี่เนี่ยเขาผิดหวังในความรักนะคะ แล้วก็จริงๆลิซซี่เป็นเด็กน่ารักนะคะ แต่ว่าเธออาจจะทำให้ทุกคนหมั่นไส้มากไปหน่อย แล้วเธอเธอก็คงน้อยใจนะคะ ก็เลยตัดใจแบบ เอ่อ กระโดดลงน้ำตาย อืม เศร้าเนาะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ว่ามันจะมีผลกระทบกับเนื้อเรื่องของภาคสโนไวท์ไหม เหมือนเราแบบเป็นโลกคู่ขนานแล้วอะ คือเหมือนเรามาแบบอีกโลกนึง เด็กๆเข้าใจไหมเนี่ย <laughs> โอเค หวังว่าจะเข้าใจนะคะ ก็ตามที่น้องๆคิดเลย ใครมีความคิดเห็นยังไงก็เข้าไปคอมเมนต์ในตอนจบของภาคซินเดอเรลล่าได้นะคะ คลิกเข้าไปที่ตัว ไอ นะคะ ทางด้านขวาบนเนี่ย พี่ลินแปะ คลิปไว้ให้นะคะ อืม เข้าไปคอมเมนต์กันได้ สรุปว่าโรสเนี่ยรู้ความจริงแล้วนะคะ แต่ว่าเธอเนี่ยจะบอก อ่า สโนไวท์ยังไง แล้วสโนไวท์เนี่ยจะเชื่อสิ่งที่เธอพูดหรือเปล่า เพียงแค่สโนไวท์เนี่ยก็ตกใจนะคะที่ว่า เอ่อ เจอแวมไพร์ที่เหมือนกับตน แถมยังเจอเด็กประหลาดทั้งเจ็ดด้วย คงจะมีอะไรมากมายที่สโนไวท์คาดไม่ถึงนะคะ แล้วก็ได้เจอ ซึ่งการเลี้ยงเด็กก็เป็นอะไรที่แบบ โอ๊ย ทรมานมาก เอ่อ น้องที่เป็นผีนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าพี่ลินก็จะเล่นเนื้อเรื่องประมาณว่าให้สโนไวท์กับโรสเลสเนี่ยไปแบบหาของลับอะไรอย่างนี้นะคะ เพื่อที่จะเสกให้น้องเนี่ยเป็นคนหรือว่าเป็น อ่า อย่างอื่นที่ไม่ใช่ผีทำให้มีชีวิตขึ้นมา เข้าห้องน้ำแล้วค่ะ ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว <laughs> ห้องน้ำบ้านนี้ดีเนาะ ไม่ต้องปิดฝา ไม่ต้องเปิดฝาชักโครกนะคะ ก็เดี๋ยวเรา อ่า เตาผิงเนี่ยเราจุดได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่า อืม รางวัลแห่งชีวิตนะคะ ก็คือการที่ไม่มีไฟไหม้ที่บ้านของคุณนะคะ เป็นของโรสเลส แต่ตอนที่สโนไวท์ไม่อยู่จำได้ไหม บ้านไหม้แทบตาย เธอเกือบจะเผาบ้านหลังนี้ละ เกือบจะเผากระท่อม โอ้ เด็กๆร้องแบบเสียงดังมากเลยอ่ะ เนี่ย ต้องเปลี่ยน ต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมนะคะ การเลี้ยงเด็กๆทั้งเจ็ดคนไม่ใช่เรื่องง่ายเลย โอเค เราไม่ต้องสั่งซิม เราก็เปลี่ยนให้ได้นะคะ อีกคนนึงรู้สึกว่าหิวนะ คนไหนหิวอ่ะ เฮ้อ จินยองหิวเหรอ อ่ะ คานไปหาพี่โรสเลสดีกว่า โอ้ ปวดหัวเลยอะเด็กๆ ร้องไห้ทุกคนเลยอะ เอาคนนี้ก็ร้อง เอาแบมแบม ใช่ ดราม่าแบมแบม บอก หนูไม่อยากให้แบมแบมเป็นผี พี่ที่อยากรู้ว่าเป็นผีทำอะไรได้บ้างนะคะ เข้าใจแล้วตอนเด็กร้องไห้ได้อย่างเดียวใช่ไหม <laughs> โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวเรามาดูน้องจินยองนะคะ จินยองเนี่ย เดี๋ยวให้ขวด อ๋อ หิวใช่ไหมอะ อืม เป็นพี่เลี้ยงเด็กนะคะ ซึ่งในซิมสี่ก็มีภาคเด็กเข้ามาใช่ไหมล่ะ ถ้าถามว่าชอบเด็กในซิมสี่หรือซิมสามมากกว่า ต้องตอบว่าซิมสี่ค่ะ เพราะว่าทำอะไรได้หลายอย่าง ซิมสามเนี่ยร้องไห้อย่างเดียว แต่ว่าดีที่ว่าเด็กมี เอ่อ หลาย อะไรนะ หลายพัน <laughs> ก็มีทั้งแวมไพร์หมาป่าอะไรพวกนี้นะคะ แต่เขาบอกว่าซิมสี่เนี่ย ภาคแวมไพร์ที่มีเข้ามานะคะ ก็จะมีซิมเด็กที่เป็นแวมไพร์ด้วย เดี๋ยวเรามาดูจินยองเล่นแมคโครนะคะ เล่นของเล่น ทำไมท่านั่งหนูเป็นอย่างเงี้ย จินยองจะเสกของเล่นได้นั่นไง เอ๊ะ หายไปไหนอะโอ้มาแล้ว นี่พ่อมดแม่มดเสกของเล่นได้ โอ้โอ้โอ้รถฉัน รถฉัน แบ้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 เสกอีกรอบสิ มองหน้า เงยหน้ามองใคร อ้าวจินยอง หวัดดี ไม่เสกแล้วเหรอ นั่นไง นั่นไง เจ๋งใช่ไหมล่ะ ว้าว สโนไวท์นะคะ ดื่มผลพลาสมา อ่ะ โรสเลดก็เหมือนกัน โห ของเล่นน้องเยอะมากเลยนะคะ ดูดิ <laughs> ก็ไปขุดมาใช่ไหม แล้วก็เจอของเล่นอะไรพวกนี้ต่างๆนานานะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ อ่า ซิมผีกันบ้างนะคะ สรุปว่าอ่านว่า อ่า เขาชื่อ ยูคอมใช่ไหม ยูคอม ยูคอม อืม ยองแจ เอ้ย ยองแจเป็นอะไรหมาป่าใช่ไหม พี่ลิงก็จำไม่ได้ว่าใครเป็นอะไรแล้วเนี่ย <laughs> ยองแจ ยองแจ อ่า แน่นอนค่ะ ยองแจเป็นหมาป่านะคะ เป็นสีน้ำตาล สโนไวท์มาละ หมาป่านี่ต้องมีแบบ โอ้ หนูน้อยหมวกแดง ใช่ เพื่อนของสโนไวท์ อ่ะ อ่ะ ให้ขวดนมยองแจนะคะ หมาป่าเขาจะ เอ่อ มีตาที่ ยังไงอะ สะท้อนแสงนะคะ เหมือนกับแบบว่าแสงเปล่งประกายอย่างนี้ เชื่องช้า ง่วงนอนแล้วหรอ พลังงาน โอ้ เดี๋ยวเราจะต้องวางเด็กในเปลทุกคนนะคะ ก็เป็นการทุ่มทุนนะคะ การเล่นเด็กก็คลิปที่ก่อนหน้านี้นะคะ ก็เป็นการสร้างคลิปนี้ก็เล่นเด็ก อืม ทุ่มทุนสร้าง กว่าจะได้คลิปมาครึ่งชั่วโมง พี่ลินต้องเล่นหลายวันเลยนะ อืม หมายถึงว่าเล่นแบบล่วงหน้าก่อนหลายวันกว่าจะทำคลิป โอ้ย ฉันปวดหูจะแย่ แล้วเดี๋ยวจะให้นอนที่ไหนเนี่ย อืม ม้าป่า นักดนตรีตัวน้อย อ๋อ เก่งดนตรี โอเค แต่ว่าแฟรี่เนี่ย ใครเป็นแฟรี่แล้วนะ เออ แฟรี่อยู่ไหน กำลังจะบอกว่าแฟรี่เนี่ยนอนที่ เอ่อ บ้านหลังเล็กๆข้างหน้าก็ได้นะคะ นี่แฟรี่ของเรา คือใครเดี๋ยวนะ ดูก่อน เนี่ย พอตอนแบบ ตอนเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นชุดนอนเนี่ย คิดว่าทุกคนเหมือนกันหมดไง อ๋อ มาร์คนะคะ มาร์ค มาดูมาร์คกันบ้าง มาร์คออกมาเร็ว มาร์คอยู่ไหน มาร์คอยู่นี่ มาร์คว่าจะหลับซะหน่อย มาร์คออกมาแล้ว มาร์คออกมาแล้ว อืม ทุกคนบอกว่าอยากให้คนแคระทั้งหมดเนี่ยเป็น fairy ใช่ไหมคะ เพราะว่าน้องน่ารักมาก มาร์คเนี่ยคล้ายๆกับทาซานในภาคทิงเกอร์เบลเลยนะคะ ใช่แหละคนเดียวกันเลย หรือว่านี่คือทาซาน <laughs> เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ไม่เอาไม่หยิบไม่หยิบ เราจะนอนที่นี่ นอนหลับนะคะ แต่ฉันจะเข้าไปข้างในแล้วนะ ทุกคนรอดูฉันนะ ปิ้ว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  ก็เป็นพวกพูดนะคะ จินยองไม่ยอมนอน นี่เห็นไหมล่ะ ทุกคนดีมากเลยนะคะ เป็นพี่เลี้ยงเด็กที่ดีมากๆเลย อุ้มเด็กนอนทุกคนเลย เนี่ยนอนกันหมดละ คือว่าทรงผมตอน เอ่อ ชุด ชุดนอนเนี่ยไม่ได้เปลี่ยนใช่ไหมคะ น้องก็เลยหน้าเหมือนกันทุกคนเลย ทรงผมเดียวหมดเลย คนนี้ดูยากนะเนี่ย แบมแบม อ๋อแบมแบมง่วง ไม่น่ากลัวนะซิมผี อืม ซิมผีเนี่ยรู้สึกว่าเวลาเขาคลานผ่านผ่านประตูไม่จำเป็นต้องเปิดประตูใช่ไหม เพราะว่าเขาล่องหนได้นะคะ อืม อันนี้ตายเพราะว่าโดนฉลามกัดนะคะ เอ่อ ยูคอมเนี่ยตอนเป็นเด็กเนี่ยอาจจะแบบตกลงไปในทะเลโดนฉลามกัด ส่วนแบมแบมเนี่ยตอนนั้นพี่ลินเลือกตายเพราะมัมมี่ใช่ไหมคะ
Galarecto.
แบบเขาอาจจะไปเที่ยวที่ เอ่อ ที่ทะเลทราย แล้วก็เจอมัมมี่ มัมมี่ก็เลยเอาไปอยู่ด้วยอืม
Wabni.
แต่เดี๋ยวเราจะให้สโนไวท์และโรสเลสนะคะ
Mwah.
ช่วยน้องๆให้กลับมาเป็นมนุษย์ เตียงสุดท้ายว่างค่ะ เพราะว่า เพราะว่ามาร์คนอน <laughs> นอนที่นี่ค่ะ โอเค เดี๋ยวตอนนี้ง่วงกันหรือยังอะ เราต้องแบบเก็บเข้าที่ไหม ใครมีนิสัยทำความสะอาดบ้าง นี่ไงทำความสะอาด สโนไวท์ไปนอนเตียงโรสได้ยังไง แล้วโรสนอนไหน ก็จะมีหนึ่งคนที่ต้องนอนโซฟา แต่โรสเล็กก็ไม่ไม่ไม่มางีบเลย ตอนนี้เธอรู้สึกเพลียมาก เดี๋ยวเราเก็บของเล่นกันนิดนึงนะคะ อืม ทำความสะอาดกันหน่อย ของเล่นเยอะมาก โรสก็หลับหน้าเตาผิงนะคะ อ่ะ เดี๋ยวรอให้พรุ่งนี้เช้าเลยแล้วกัน อ้าว เดี๋ยว จะมาเล่นกีตาร์เหรอ สโนไวท์ เล่นคนเดียว มีความอินดี้นะคะ หยิบกีตาร์มาเล่น <laughs> กลางคืนแล้วเธอควรนอน ไหนๆโรสก็นอนที่โซฟาแล้วเรานอนที่เตียงได้เนาะ ไม่เป็นไร โอเค นอนหลับดีกว่า ไม่เล่นละ เช้าแล้วนะคะ โรสเล็กก็มาตากผ้านะคะ ตอนเช้า โอ้ ซักผ้าตากผ้าเรียบร้อยเลย ตอนนี้ค่าความสัมพันธ์ของสโนไวท์กับโรสเลสเพิ่มมานิดนึงแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยเขาเป็นพี่น้องหญิงกัน เดี๋ยวดูความสัมพันธ์นะคะ นี่เป็นพี่น้องหญิง มาเล่นพี่น้องคู่นี้กันต่อนะคะ
Ajo Tanet.
เออ จริงๆเราก็อยากจะแบบเล่นพี่น้องคู่นี้ใช่ไหมล่ะแต่ว่าเด็กๆเนี่ยดื้อมากเลย
Ibraman. Usalakimi. Rufta.
ก็ต้องเลี้ยงเด็กๆก่อน ทำอะไรกันบ้างเนี่ย โอเค เดี๋ยว เอ่อ เป็นมิตรนะคะ เราลองตีหมอนกันไหม ชวนเล่นตีหมอน
Barna Nikaya Janza.
อ่า ฉันขอ เรียก
Liderna Vim.
พี่สาวว่าพี่สาวได้ไหมคะ
Benuepta Malabna.
ก็ให้สโนไวท์ เอ้ย ไม่ใช่โรสเลสนะคะ
Sheila.
เรียกสโนไวท์ว่าพี่สาวเนาะ
Mushakalakimi.
เพราะว่าเธอก็เรียกตั้งแต่ที่แรกเจอแล้วแหละ
Work.
เพราะว่าเธอรู้ตัวว่าเธอเด็กตรงไหน <laughs> แวมไพร์ไม่แก่ไง โอเค ไปเล่นกันที่ไหนแล้วนั่นน่ะ เออ โรสมีร่มนะคะ แต่ว่าสโนไวท์ไม่มีร่ม มาเล่นกันที่ร่มนั่นเอง แดด แดดส่องไม่ถึงใช่ไหม โอ๊ยตาย
Ha ha!
เล่นกันแรงนะเนี่ย
Kaskami!
น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยว ปิดกำแพงบ้านนิดนึง อืม นี่แน่ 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 ฮ่าฮ่า อ้าว เล่นในที่ร่มก็มีควันออกจากตัว โฮ้ยโฮ้ยโฮ้ย บุรุษไปรษณีย์ เป็นการส่งจดหมายที่จ้าบมากเลยค่ะ ทิ้งนะคะ ทิ้งจดหมายไว้ มาเร็วมาจ่ายบิลกัน ไม่มีร่มต้องซื้อร่มเนี่ย มหกรรมลดราคานะคะ โอ้ ลด สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ ร้อนแล้วสิ สโนไวท์จะไหม้แล้วนั่นน่ะ ถ้ายืนกลางแดดนานนะคะ ก็จะเป็นลมแดดได้ หรือซิมบางคนอาจจะโดนเผาจนตายเลยนะคะ ถ้าเกิดแพ้แสงแดดมากเนี่ย คืออยากให้สโนไวท์เนี่ยเป็นอมตะนะคะ ตอนนี้มีคะแนน หมื่นแปดพัน ต้องสะสมคะแนนกันหน่อยละ เธออยากทำอะไรบ้างอะ หลีกจากที่ร่ม หรือว่าอ่านความคิดของซิม ไม่เคยได้ใช้ทักษะแวมไพร์เลย ก็เลยอยากลองใช้ใช่ไหม โอเค ปล่อยเจ้าตัวน้อยในเปลนะคะ เนี่ยเขาอยากให้เล่นกับโรสเลส
Hmm. Uh.
พูดคุยกันบ้างสิ
Azundaven Nufta.
เฮ้ย เราจะทำยังไงดีคะ ให้แบบสโนไวท์รู้ว่าโรสเลสเนี่ยเป็นน้องสาว
Brekno Bisnol, Mashku, Burki Fakuna,
ใช่ถามชื่อ
Nafia. Luria!
ว่าแต่ว่าเธอชื่ออะไรเหรอจ๊ะ
Sparkafunkle. Shustia Glurshi.
ใช่ทำไมไม่คิดตั้งแต่แรกอะถามชื่อไง
Za. Nefreda Pow Pow.
อืม
Kashki Yosu.
อ๋อ หนูชื่อโรสเลสค่ะพี่สาว
Karimasa. Esku.
เอ๊ะ ชื่อเหมือนตุ๊กตาของฉันเลยนะ
Isinani. Uh, mm-hmm.
จริงเหรอคะ แล้วพี่สาวชื่ออะไรคะ ฉันชื่อสโนไวท์ ฮะ ชื่อเหมือนพี่สาวของหนูเลยค่ะ แต่ว่าตอนนี้หนูกำลังตามหาพี่สาวของหนูอยู่ เขาก็เป็นแวมไพร์แบบพี่นะคะ
Chad Ganigi
โลกมันกลมจังเลยแฮะ
Chosi. Oh, Uni Schnorr.
ใช้ทักษะแวมไพร์สิอ่านใจเลย หรือไม่ก็ทำให้เขารู้อ่ะ ทำให้สโนไวท์รู้อดีตตัวเองอ่ะ มันมีไหมเนี่ยทักษะอย่างนั้นอ่ะ
<laughs> Sesh.
เอ่อ ทดสอบแล้วกันนะคะ เป็นการทดสอบ มโนความจริงเราต้องตรวจ
Oh.
ดี เอ็น เอ ไปเลยใช่ไหมคะ แต่ว่า เอ่อ โรสเนี่ยเรียนมาทางด้านเกี่ยวกับศิลปะไง ถ้าเกิดว่าเรียนวิทยาศาสตร์เนี่ยก็สุดยอดแล้ว อันนี้อะไรอะ เอ่อ เมื่อกี้ เพื่อนงานด้านวิทยาศาสตร์โรสนะคะ และเพื่อนๆของเธอมีความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ที่น้อยมาก แต่ทว่ามีใจรักงานวิทยาศาสตร์ซะอย่างทุกสิ่งก็เป็นไปได้ งั้นเราจะเลือกการสนทนาแบบลึกซึ้งนะคะ
Mesali Yakiri. Zabebza.
ทำให้สโนไวท์นะคะ ได้รับความจำคืนมาค่ะ
Huh?
นั่นค่ะ นี่โว้ย ทำขนาดนั้นเลยเหรอ เอาเป็นว่าเป็นการทำที่แบบให้สโนไวท์ได้รับความจำคืน ความจำทุกอย่างคืนมาแล้ว เธอคือน้องสาวของฉัน โรสเลส ใช่ค่ะพี่สาว พี่สโนไวท์ มาแล้ว สติกเกอร์สุดแสนจะน่ารักคาวาอิ รินเดเระจัง ที่ใครๆต่างก็เรียกเธอว่าเจ้าแม่เดอะซิม ซื้อได้แล้ววันนี้ที่ไลน์สโตร์